ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีๆอีกมื้อหนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่แอดสิได้ตาม เด็กน้อยมหัศจรรย์นะคะน้องโฟกัสนะคะพี่น้องเด้อซึ่งงวดที่แล้วเนาะค่ะเขียนให้แม่ครูปู่นาคเขาเนาะค่ะเลขสามโตตรงๆนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นได้ไปเล่นนำแม่ครูปู่นาคเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ไปเขียน เลขสามตัวตรงๆให้แม่ครูปู่นาคเนาะค่ะเพราะฉะนั้น งวดนี้แอดบ่พลาดนะคะที่สิติดตามถามข่าวไปฝากไปต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องสู้ขู่สุคนเนาะค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะพี่น้องเด้อจังใดก็ได้ขอ กำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หรือว่าหัวใจรัวๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะทางช่องสิอยู่ได้ย้อนพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุคนมาคอยเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถ้าบ่มีแฟนพี่น้องแฟนช่องแล้วคือทางช่องก็สิอยู่ไปบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอยกขึ้นเหนือหัวเหนือเกล้าก็แม่น เอฟ ซี แฟนช่องของ Pon Pharoi นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะซึ่งเฮาก็บางสิ่งบางอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาก็สิคาดบ่ถึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าเด็กน้อยสามารถเขียนให้เฮาสามโตตรงๆได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะบางเทื่อมันก็เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าเฮาใส่วิจารณญาณเบิ่งเนาะค่ะเฮาอาจสิหยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางช่องก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะชี้แนะแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะถูกผิดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะแอดก็อยากให้ เอฟ ซี แฟนช่องสุขุสุคนเนาะค่ะมีโชคมีหมานไปนำกันเนาะค่ะเพื่อบุญพาวาสนามี คิวรางวัลที่หนึ่งอาจจะเป็นของพ่อแม่พี่น้องปองป่ายเนาะค่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเวลาแอดมีตัวเลขดีๆเด็ดๆเนาะค่ะอาจารย์ดังๆเนาะค่ะบ่อนใดเด็ดบ่อนใดดังบ่อนใดแม่นเนาะค่ะแอดก็สิไปนำมาฝากมาตอน เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเขามาเบิ่งมาชมแล้วก็ขอให้โชคให้หมานสุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้แอดก็สิพาไปตาม น้องโฟกัสเนาะค่ะก็ถือว่าเป็น เด็กน้อยมหัศจรรย์ก็ว่าได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นสามารถเขียนสามตัวแตกให้แม่ครูปู่นาคเนี่ยโอ้ยแม่ครูปู่นาคเนี่ยอันซ่อนหลายค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าได้สามตัวตรงๆนะคะงวดนี้แอดก็เลยให้น้องโฟกัสนี่ เขียนตัวเลขแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะค่ะว่าน้องโฟกัสนี่สิให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดเฮาก็ ค่อยไปขอเลขเนาะค่ะหรือว่าสิเป็นอย่าว่างมง่ายเด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าว่างมง่ายบางเทื่อมันก็แนวงมง่ายนี่แหละมันเฮ็ดให้เฮาพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะคืออีพ่อปู่นาคเพิ่นว่า ผู้ใดว่า เลขบ่พารวยเนาะค่ะ ปู่นาคมหาราบเฮานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเลขพารวยเนาะค่ะเพิ่นว่าจากเพิ่นบ่มีที่มีทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นก็ได้ที่เจ็ดไร่กว่าๆแล้วก็สร้างลานถ้ำแล้วย้อนเลขทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นปู่ว่ามันก็เป็นบุญภาวาสนาไผมันเนาะค่ะผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาทางใดศรัทธาให้กิ่งศรัทธาให้เต็มร้อยเฮาก็สิได้มาเต็มร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ว่าอิหยังก็ตามสร้างค่ะพี่น้องค่ะถ้าเฮา เฮ็ดหยังเฮ็ดเคิ่งๆกลางๆบ่เฮ็ดให้มันเต็มที่มันก็ได้บ่เต็มที่เนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าเฮาเฮ็ดหยังเสียแล้วเนาะค่ะเต็มที่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็สิได้มาเต็มที่คือกันเนาะความเชื่อความศรัทธาคือกัน เนาะค่ะแล้วก็คอมเมนต์นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อคอมเมนต์นี่สิส่งถึง จิตใจของคนคนนั้นแต่ละท่านเนาะค่ะที่ว่า คือจังก็สิร่วมไปเลยเนาะค่ะพี่น้องคือคอมเมนต์มาว่าให้ปู่บุญมีเสียๆหายๆจังซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็คือว่าคนคนนั้นก็สิบ่ได้ดีแตกต่างไปส่ำใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าคนดีเสียแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นสิบ่คอมเมนต์ว่าให้ผู้ใดทั้งนั้นเนาะค่ะเพราะว่าจิตใจเพิ่นสะอาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะจิตใจเพิ่นสะอาดคนจิตใจสะอาดแล้วก็คือเป็นคนดีเลยถ้าคนคอมเมนต์คนอื่นเสียเสียหายหายแสดงว่าจิตใจคนคนนั้นก็ยังบ่ได้แตกต่างอีหยังกับคำเว้าคำจาที่เพิ่นเว้าออกมาเนาะค่ะพี่น้องให้พี่น้อง สังเกตเนาะค่ะทุกคอมเมนต์จะมาจากบ่งบอกถึงนิสัยใจคอของคนคนนั้นเนาะค่ะเฮาเบิ่งได้เลยว่าคนที่คอมเมนต์มาเสียๆหายๆแสดงว่าจิตใจเขาเจ้ายังอยู่ชั้นล่างอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะยังยังบ่ได้ขึ้นไปสูงปานใดเนาะค่ะพยายามให้ขึ้นสูงๆเนาะค่ะพี่น้องเด้อจิตใจ จิตใจมันสิส่งมาบอกคำเว้าคำจามันสิส่งมาบอกถึงนิสัยใจคอของคนคนนั้นเนาะค่ะเบิ่งง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะคนดีย่อมบ่ว่าให้ผู้ใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถ้าเว้าก็เว้าในทางที่ดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะฝากไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ฝากให้พิจารณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะบัดนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห่างค่ะพี่น้องค่ะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะซึ่งสิไปให้น้องโฟกัสเขียนโตเลขให้จ๊ะๆเบิ่งเนาะค่ะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเขียนตัวใดให้พี่น้องแฟนช่องแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปรับชมรับฟังนำกันเลยค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องโฟกัสมื้อนี้ อ่าย่าสิให้เขียนให้ว่า สามตัวที่เขียนให้แม่ครูปูนาคนะที่ได้สามตัวตรงๆนะวันนี้ย่าสิมาขอให้ เอฟ ซี เด้ว่าน้องโฟกัสนี่ เขียนสามตัวตรงๆคือมื้อนั้นให้ เอฟ ซี ย่าเนี่ยเอาเร็วเขียนให้ดู
เอาเขียนให้นะครับ
เอาขอสามตัวเด้ออยากได้ของเล่นนะเด้ออยากได้ของเล่นเขียนสามตัวตรงๆให้ย่าเด้ออ่า อ้าวหนึ่งมาแล้ว อืม ค่ะสามตัวมีอีกตัวนังอีกเนาะ ยังขึ้นหน่อยเถอะนั่นเอาอันนี้ก็สิถือไก่พ่อปูนาคเด้อนี่พ่อปูนาคมักหนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่งสี่สองนะคะพี่น้องเด้อโฟกัสเลขสิออกตัวนี้แท้บ่ออกตัวนี้แท้สิได้ของเล่นได้คันออกตัวนี้
ออกออกแท้บ่ลูก
เอาดูนี่
ใส่ตัวใดออกตัวใดลูก โอ้สิบสี่นี่หนึ่งสี่นี่ ออกแท้บ่ครับ แท้น้องโฟกัสออกแท้บ่ลูก แท้ เอาว่าแม่ล่ะ อีหลีบ่ออกอีหลีบ่ แมนเอาแมนครับตัว
นะครับ
แมนครับออกหนึ่งสี่อีหลี ครับได้ไหม
ครับ
เออค่ะอ๋อค่ะเห็นนะคะน้องโฟกัสนะคะเขียนให้เด้อนี่พี่น้อง
น้องโฟกัสเขียนให้หนึ่งสี่สองค่ะ
หนึ่งสี่สองนะคะเอาเพิ่นอยากได้ของเล่นเพิ่นเลยซื้อเขียนให้ย่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะน้องโฟกัสเขียนให้ หนึ่งสี่สองค่ะพี่น้องค่ะซึ่งงวดที่แล้วเขียนให้แม่คู่ปูนาคเนาะค่ะ ได้สามตัวแตกค่ะพี่น้องค่ะสามตัวตรงๆเนาะค่ะ งวดนี้ก็สิเขียนให้ย่าอีกด้วยนี่ย่าสิพาไปซื้อซาเล้งเนาะโอเคบ่
ครับ
อ๋อค่ะ เอานี่นะคะหนึ่งสี่สองค่ะพี่น้องค่ะเอาคันสิออกอีหลีคันสิออกอีหลีเขียนให้ย่าไหมดู อืม อืม โอ้เลขสองมันคือเขียน <laughs> เลขสอง
<laughs>
ฮะเลขสองมันคือเป็นจังสัน
เลขสองมันขึ้นหน่อยแท้ลูก
อืม
อืม
เลขสองหน่อยโพเลขสองเนาะมันจะออกตัวนี้อีหลีติลูก เอาโอ้เอาจัดไปพี่น้องจัดไปหนึ่งสี่สองค่ะพี่น้องค่ะน้องโฟกัสเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
อืม
ใช้สิเอาเอาสองตัวนั้นบ่ตัวได้อีกตัวได้อีกเอาสามสามยังลูกสามยัง สามยัง
อืม
ฮะมันจะออกสามยัง
สามอย่างลูก
เอาอีกตัวหนึงอีกตัวหนึงมาคู่กันนี่อีกตัวหนึงมันค่อยสิได้เด้ มันมีสามซื้อมันซื้อบ่เป็น
เลื่อน
อ่า อืม อืม อืมสามสามค่ะพี่น้องอ่ะเอา สามสาม เลขล่างสามสามเลขสามตัวบนหนึ่ง
อืมหมดเลย
สี่สอง
หมดเลย
อ่ะ โฟกัสออกอีหลีบ่ครับโฟกัสอีหลีบ่
อืม
ครับตัวลูก
ครับ
ครับออกเก่งๆเอาบอก เอฟ ซี เอาบอก เอฟ ซี เออหนาบอก เอฟ ซี ก่อน ออกอีหลีบ่ครับ ครับโอเค ครับ
อีอย่าเขียนดูแม่
หาออกแท้ ออกแท้อีหลีติลูก ออกแท้
เอาแค่
ออกแท้ครับ
เอาแค่ครับ
โอเคค่ะอ๋อต้องมีขับพร้อมนะครับเด้อเป็นนักเรียนต้องมีขับ
ถือเลยครับ
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับท่านผู้ชมเนาะค่ะที่ต้องการดูบูชาเนาะค่ะวัตถุมงคลเนาะค่ะติดต่อ พรพารวยมาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะสามเบอร์นี่เป็นเทิง ไอ ดี ไลน์เทิงเบอร์โทรเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่ต้องการบูชาเนาะค่ะวัตถุมงคลเนาะค่ะติดต่อ พรพารวยมาได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาจดเอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อเบอร์โทรศัพท์เนาะค่ะเบอร์แรกศูนย์เก้าแปดหนึ่งหกศูนย์เก้าหนึ่งห้าห้า เบอร์สองนะคะพี่น้องคะศูนย์เก้าสองแปดเก้าเก้าสองสี่สามห้า เบอร์ที่สามค่ะพี่น้องคะ ศูนย์แปดสี่สามห้าสี่เก้าศูนย์หนึ่งเก้าค่ะพี่น้องคะติดต่อ พรพารวยโดยตรงนะคะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องที่อยากบูชาวัตถุมงคลต่างๆนะคะติดต่อ พรพารวยได้เลยนะคะพี่น้องเนาะนี่ละก็ฝากไว้ค่ะพี่น้องคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะอยากร่ำอยากรวยนะคะ กะทักมาเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ